FC จากดงหลวงเนาะ
ครับ
ถ่ายวิดีโอเนี่ยจักหน่อยเด้อครับ มาวันนี้มาเอาต้นกล้าปาล์มแล้วก็มาชมสวนปาล์มนะครับ ดงหลวงมุกดาหารนะครับ นี่นะครับ อันอาทิตย์หน้าก็จะได้ตัดแล้วครับเนี่ย 2-3 อาทิตย์ตัดเทื่อเนี่ย ฝั่งนี้เห็นสุกแดงๆ แล้วเนี่ยครับ นี่ฝั่งนี้เริ่มสุก นี่เริ่มแดงๆ แล้วทางนี้
ต้องสีประมาณนี้
สีออกแดงๆ แล้วก็สุกแล้ว เพราะว่ามันบ่แดงจัดเด้
ครับ
คันซั่นแล้วร่วงรวด ซีหราดเอลิทนะครับ ซีหราดแท้ๆ แน่นอนกว่านะครับ วลีของบ่าวต้าไทยอำเภอบ้านม่วงนะครับ นี่ดูง่ายๆ นะครับ อันอธิบาย FC ไปด้วยกันว่าอันนี่ครับ อันปาล์มพันธุ์แท้เนี่ยทรงต้นมันจะเสมอกันจึ๊ดเลยนะครับ เพราะว่ามันได้รับการผสมจากการคลุมถุงเนาะ เหมือนผสมเทียมอะนะครับ ถ้าปาล์มสายพันธุ์ปลอมเนี่ย ต้นมันจะสูงบ้าง ต่ำบ้าง สูงบ้าง ต่ำบ้างนะครับ ต่ำบ้างครับ เพราะว่ามันผสมโดยเกสรเนาะ ผสมโดย ไม่ใช่เกสร ผึ้งหรือแมลงอะนะครับ มันก็จะได้รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดเข้ามา ทรงต้นมันจะไม่เหมือนกัน เวลาเราเอาเมล็ดไปพันธุ์ปลอมนะครับ ปลูกไปสักปี 2 ปีรู้เรื่องเลย พันธุ์ปลอมเนี่ย ทรงมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้พันธุ์แท้เห็นไหมครับ ซีหราดเอลิทเนี่ย ก็จะทรงคล้ายๆ กันหมดเลยซ้ายขวาเห็นไหมครับ ปลูก 9 คูณ 9 ยังเหลือๆ เลยนะครับเนี่ย <laughs> มันเป็นพันธุ์ก้านสั้น เขาเรียกดูทรงเนาะ เต็มคอนะครับ เขาดูทรงต้นนะครับ
หน้าแล้งเราก็ได้ตัดใช่ไหมครับ
ตัดตลอดครับ พันธุ์นี้นี่ ตัดได้ทั้งปีแหละครับ เป็นพันธุ์ทนแล้ง คำว่าพันธุ์ทนแล้งก็อย่างว่าครับ แล้งทุกพันธุ์ปาล์มมันก็ทนแล้งหมดอะ แต่ว่ามันจะออกลูกอะ สำคัญตัวเนี้ย ทนแล้งแล้วต้องออกลูก ไม่ใช่ทนแล้งแล้วบอกไม่ออกลูกแล้วบอกทนแล้งไม่ใช่นะครับ ทนแล้งก็ต้องให้ลูกด้วยนะครับ ให้ลูกทั้งปีอะนะฮะ ตัดมาตั้งแต่ 2 ปีครึ่งนะ ตอนนี้ 3 ปีพอดีครับเดือนเนี้ย
นี่ลูกแดงๆ แบบนี้ก็คือว่า
ลูกออกแดงๆ แล้วตัดได้แล้วนะ อย่างนั้นนะครับ อย่างนั้นน่ะ ลูกที่เอามือจิ้มดูครับ เต็มคอทุกต้นครับ
อันนี้ก็สองทลายเนาะ
ครับ
สองหรือสาม
ตัดได้นะบ่ น่าจะสักสองอยู่ครับ ก็เรื่อยๆ นะครับ ตัดได้เรื่อยๆ นี่มาดูทางนี้ ประมาณปีกว่าๆ ฝั่งนี้ต้นเล็กปีกว่าๆ รูปทรงเขาก็จะทรงเดียวกันหมดนะครับ เนี่ยดูปีหนึ่งปีกว่าๆ รู้เรื่องแล้วครับ เนี่ย รกหน่อยครับ ฝั่งเนี้ย เพราะว่าคนตัดหญ้าเขาไม่ได้มาเอาเนี่ย รูปทรงมันจะคล้ายๆ กันหมด
เนี่ย ซื้อรถขับตัดเลย
ผมมีอยู่แต่ว่าไม่ว่าง <laughs> ลูกน้องไม่ว่าง ฝั่งนี้นี่คนตัดหญ้าให้วัวนะ มันเลยไม่รก เขาก็ไม่มาตัดให้ฝั่งนี้ เพราะมันขรุขระก็ไม่เข้ามา หญ้าก็แก่แล้วเนี่ย เนี่ยเต็มคอตลอดมีลูกแดงอยู่เนี่ย ตัวเนี้ยครับ
เป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยเนาะ
โอ้โห เดินดูเห็นไหมทุกต้นเนาะ เกือบทุกต้นน่ะโอ้นี่ก็ลูกแดงเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์หน้าก็น่าจะตัดแล้วครับ FC จากอำเภอดงหลวงนะครับมารับต้นกล้าครับวันนี้แล้วก็มาชมสวนด้วย FC บอกปลูกครั้งแรกก็ต้องมาดูหน่อย ปีหน้ามาจองใหม่ ต้องจองนะครับเดี๋ยวไม่มีหมดเหมือนปีนี้นะ <laughs> ดีที่จองไว้
ซื้อหน้าสวนไม่ได้
<laughs> ซื้อหน้าสวนไม่ได้ครับไม่มีครับ นะฮะ ต้องจองครับปิดจองตั้งแต่มกราแล้ว เนี่ยลูกนี้ก็ตัดได้ครับเนี่ยออกสีออกแดงๆหน่อยหนึ่งนะครับ
ตอนแรกนึกว่าจะดูยาก
โอ้ดูง่ายครับดูแลง่ายแล้วปาล์มปลูกปาล์มไม่ได้เนี่ย ไม่รู้จะไปปลูกพืชอะไรแล้วครับ <laughs> ถ้าปลูกปาล์มไม่ได้เนี่ย
แล้วไอ้ต้นที่โดนแมลงกัดนะครับมันออกไหม
ออกครับออกก็ต้องดูปีแรกอ่ะต้องฉีดยาฆ่าแมลงบ้างแต่ไม่ได้หมายถึงฉีดตลอดนะถ้ามันกัดแล้วก็ต้องฉีดนะครับ ที่สำคัญอีกอันนึงก็ด้วงแรดนะครับด้วงแรดก็ตัวร้ายอยู่ด้วงแรดไม่ได้ฆ่าครับเป็นการดักล่อลงถังนะที่ลง YouTube อยู่นะ ถังดอฟีโรโมนครับล่อพวกตระกูลด้วงเหมือนแมงคามนะครับ เหมือนด้วงกว่าง ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ